แต่ร้านเนี้ยจริงๆอะสั่งอีกชามหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเรายังมีอีกสองร้านที่แต่ต้อง
อืม ของโปรดเลย
ไหน อันนี้เป็นอะไร
ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วค่ะ
ผ้าคีริ้ว
อันนี้เนื้อตุ๋น ลูกชิ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา Tiew Laii กันอีกแล้วนะครับ แล้วใน อี พี นี้เราจะพามา กินปลดซิป ที่ถนนนวมินทร์นะครับ แล้วก็ร้านที่เราเลือกกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดเจ้าดัง สามร้านนะครับ เดี๋ยวจะเป็นร้านไหนบ้าง ตามมาชมพร้อมกันกับพวกเราเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน มาแล้ว เอ้ามันมาเนี่ย เล็กชิ้นสดพิเศษครับ
เล็กชิ้นสดนะคะ
เนื้อนะครับ
โอ้เล็กชิ้นสด
เตี๋ยวที่สั่งก็มาแล้วนะครับ แล้วร้านแรกของเราเป็น เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อสดนะครับ พิเศษ โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน้ำข้นเลยอะ เอานี้ของคุณพลอยนะครับ คุณพลอยสั่งเป็นเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อสดพิเศษเหมือนกัน เดี๋ยวให้คุณพลอยตักเส้นให้ดูนะครับ ว่าน่ากินขนาดไหน
ต้องปรุงไหมคะ
ไม่ต้องปรุงที่นี่อร่อยไม่ต้องปรุง
ก็น่ากินอยู่นะ
อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆเลยอะ เดี๋ยวให้คุณพลอยชิมก่อน
ต้องใส่ผักด้วยไหมใส่ผัก
เอาลองใส่ผักก่อน ที่นี่ผักบริการตัวเองนะครับ ผักเขาดูสด สะอาด
อ่าอยู่เขามีที่ตักให้ด้วยนะ
ใช่ เข้มข้นเลยแหละ
อืม
วันนี้คุณพลอยสู้ขาดใจครับ
อืม
รสชาติเป็นไงเข้มข้นไหมครับ ถึงใจไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เข้มข้นมาก
มาถึงตาเราบ้าง เดี๋ยวเราขอเติมใบโหระพา โอ้ดูดิ ดูใบโหระพาเขาดิ ใหญ่มากอ่ะ นี่ ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ เติมเพื่อความอร่อย เพิ่มความอร่อยอีกหน่อย
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรผักชี
รสชาติก็พอดีเลยไม่ต้องปรุงอ่ะ
ไม่ต้องปรุงด้วย
ไม่ต้องปรุงมาก
ร้านนี้จริงๆเปิดมานานมากแล้วนะครับแล้วก็เรากินตั้งแต่สมัยรุ่นคุณยายตอนนี้เป็น รุ่นหลานเป็นรุ่นหลานมาทำ กินมา มากกว่าสิบปีอะร้านเนี้ย แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเนาะ ครั้งนี้มีโอกาสมาเยือนถึงถิ่นก็ต้อง กลับมาชิมให้ได้ อืม ลูกชิ้นก็ไม่เล็กนะ อืม นี่ นะลูกชิ้น น่ากินไหม อ่า เดี๋ยวเรามาชิมเส้นกันบ้างว่าอร่อยไหม
โอ้ยเดี๋ยวสิไปกดมาเฮ้ยดอกร้อยหนึ่งฮะ มันมีอยู่ดีร้อยหนึ่ง
เอาแบบคำโตๆเลย
ระวังร้อนนะคะ เป็นไง
อืม เข้มข้นมาก
แคบหมูนะแคบหมูแช่ไปด้วย
แคบหมูแคบหมูก็ชิ้นชิ้นใหญ่นะ นี่ ชิ้นใหญ่จริง
อืม
กรอบฟันแตกไหม อืม กรอบมาก ร้านแรกนะครับอิ่มอร่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถูกปากถูกใจ
มันซดน้ำเลย
ซดน้ำ มา วันนี้เปิดหัวร้านแรกก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวไปดูต่ออีกสองร้านที่เหลือว่าจะอร่อยเข้มข้นเหมือนอย่างนี้ไหม แล้วเดี๋ยวเจอกันกับร้านที่สองนะครับ ไป ถึงแล้วร้านที่สองของเรานะครับเจ๊คิมลูกชิ้นปลา ติดถนนนวมินทร์เลย อุ้ย เดี๋ยวค่อยใส่
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เกี๊ยมอี
มาแล้วของคุณพรณพัฒน์สั่งเป็น
เกี๊ยมอี
เกี๊ยมอีน้ำนะครับ นี่โอ้ เส้นดูเส้นดูเส้น โหเส้นเกี๊ยมอีตัวอวบๆเลย น้ำใสดูน่ากินนะครับ
ยังไม่ได้ปรุง
ยังไม่ได้ปรุงนะลองชิมน้ำซุปก่อน อืม
หอมอ่ะต้มอ่ะ
หอมด้วย
ต้มกระดูก อันนี้คืออะไรคะ
ของเรานะครับเป็น เส้นเล็กต้มยำแห้ง อืม นี่
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงแล้ว เขาบอกว่ามาแบบนี้ดูแบบน่ากิน เส้นเล็กแบบใสนะครับ เหนียวหนุบ นุ่ม นุ่มอีกแล้ว
นุ่มอีกแล้วนุ่มๆพูดไม่ถูกเลย
นุ่ม มี โอ้ ของที่เขามากับเส้นเล็กนะ มาหลายอย่างมากเลยเนี่ย อันนี้ลูกชิ้นกลมนะครับ ลูกชิ้นกลม ลูกชิ้นน่าจะเป็นหูกล้วยปลาเส้น
ปลาเส้นปะ
ลูกชิ้นกุ้ง
มีเผือกทอดด้วยนะเห็นอยู่
อันนี้ปะ อันนี้ปะคือเปลือกทอด
ใช่ใช่ค่ะ
อืม โอ้ น่ากินอีกแล้วอะ ร้านนี้ก็ร้านเด็ดร้านดังบนถนนนวมินทร์นะครับ
โอ้ยดูน้ำซุปดูน้ำซุป
น้ำซุปเป็นน้ำซุปกระดูกหมูดูดิ เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดูเลย เนี่ย เขาให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆนะ น้ำซุปไม่ใช่น้ำซุปแบบใสๆปกตินะ แต่ให้ตัวเหมือนเล้งอ่ะ ให้เป็นเล้งมาด้วย
ใช่ น้ำซุปเขาก็หวานอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวเรามาชิมเส้นกันก่อน อืม
อืมเส้นเล็ก
โอ้
ของโปรดเลยเส้นเล็กอ่ะ
อืม
อืมเป็นไงคะ
หอมมะนาวมาก ไม่ต้องปรุงจริงๆ ขอลูกชิ้นนิดหน่อย ดูลูกชิ้นบ้าง ว่าลูกชิ้นเขาผสมแป้งหรือเปล่า เนื้อปลาล้วนครับ ไม่คาวด้วย ที่สำคัญ เน่ง เด้ง หนุบ
ใครใครไม่กินปลาเหมือนเราก็ก็สามารถกินได้เนาะ
กินได้ อันนี้บอกเลยว่าไม่คาว เพราะจริงๆ
ไม่มีกลิ่นด้วยเพราะว่าถ้าปกติมีกลิ่นก็จะไม่เข้าแล้วร้าน
ถ้าลูกชิ้นปลาที่ทำไม่ค่อยเป็นอ่ะ เขาจะมีกลิ่นคาวปลาออกมา แต่เนี้ยคือแบบรสชาติเขาโอเคเลย ลูกชิ้นกุ้ง อืม อร่อยเหมือนกัน
อิ่มแล้วมั้ง
อืม กินจนอิ่มแล้วมั้ง เดี๋ยวให้คุณพลอยบ้าง
อ่า
อืม
โอ้เจ๊ใจดีมากเลยอ่ะ
ก็
เอามามาให้เราชิมด้วย
ให้ชิมให้ชิมให้ชิม
ขอบคุณค่ะโป้ให้
ขอโทษนะใช้มือขอโทษนะ
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณ
มือ
มากเลยครับ
ค่ะ
มือล้างแล้วนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือคือเห็นคุณถ่ายอยู่ก็อืมเดี๋ยวคุณจะได้ไปโฆษณา
รัก ได้เพราะว่าเอาไปลงช่องของตัวเองครับ ตอนนี้ก็ร้านอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ถึงช่องเล็กๆ แล้วว่าอยู่แถวแถวเนี้ย เราจะได้แวะมากินได้บอกเพื่อนๆเลย
รอโอ้โหโฆษณาขอบคุณมาก
จริง ขอบคุณครับ เจ๊น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ให้ทานให้ทานให้ทาน
อืมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวต้องลองชิมแล้ว
ทานเลย
ชิม
ลองชิมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสูตรของอาม่าเลย
ได้ได้ อ๋อโอเค
อืม
แล้วก็ไม่ใส่ไม่ใส่สาร
ขอบคุณ
อืม น่ากินอ่ะ
ไม่ใส่อะไรชิมแล้วพูดเลย
ดูสิ
ได้ได้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก
ดูสิ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ
ลองชิมดู
ไม่เคยเจอ
เดี๋ยวเอามาให้ชิมเองเลยนะ
เออ นี่เจ๊เอามาให้เองเลยนะ เอาเรื่องจริง
อร่อยและยังใจดีด้วย
ใช่ เราต้องแท็ก แท็กร้านด้วย
อืม หอมกลิ่นเผือกมากอ่ะ
ชั่วโมงข้างในร้านร้านร้านเยอะมากเลย
โอนแล้วครับเจ๊
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาให้เจ๊ฝากร้านดีกว่า
นี่เดี๋ยวให้เจ๊ฝากร้านหน่อย ร้าน
อ่า ต้องพูดยังไงดี
ฝากร้านให้แวะ
ขอ
ร้าน
มาอะไร
ฝากร้านหน่อย
ใช
อย่างงี
นะค่
้
ใช่ร้าน
ะสำหรับอ่า
ร้านเจ๊คิมลูกชิ้นปลาเนาะ
ของคุณ ลูกชิ้นปลาทำเองมา
เออเออเออใช่
ใช่
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีอยู่ถนนนวมินทร์
แล้วว่ามี
เก้าสิบ
เก้าสิบ
อร่อยจริงแล้วก็
อย่าลืมอร่อยจริงแล้วก็
ไม่แพงด้วย
ใช่
อ่าห้าสิบหกสิบแค่นั้
ไม่แพงด้วย
แล้วเจ๊นะจะบอกว่าเจ๊น่ารัก
นเอง
น่ารักมากใช่
มากเป็นกันเอง
ขอบคุณมาก
ใช่
จริง
ขอบคุณมากอย่าลืมแวะมานะคะ
นะฮะขอบคุณครับ
เออโอเค
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงร้านที่สามของเราในวันนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกเหมือนเดิมกับร้านวัฒนพาณิชย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นตั้งแต่เข้ามาที่ร้านแล้วอะหอมมาก
ส่วนใหญ่ที่นี่คนมากินคนเก่าๆมากินทั้งนั้น
ใช่ใช่
เออดาราเดินมากินเยอะ
คือเราก็พยายามแบบ ไม่รู้อะเราอยู่แถวนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้ตะเวนออกหาของกินสักเท่าไหร่แต่ว่าพวกนี้แบบ
แก๊สชวนชื่นเนี่ยมารถตู้มาทีลงทีกินสี่ห้าพันอ่ะเช็คบิลมากินเป็นคณะเลย
เออ เขาบอกว่าถ้าช่วงกลางวันคนจะเยอะมาก เราก็เลยแบบมาเหลื่อมเวลาเขาหน่อย
วันนี้เส้นเล็ก ผิดถ้วย
อ้าวนี่เส้นเล็กผิดถ้วยอ่ะสลับก่อนเลยผิดถ้วย
ผิดคิว
อันนี้ยังไม่ถึงคิวแล้วนะ
อืม
รออีกคิวนึง ของคุณพลอยเป็นอะไรครับ
เป็นเส้นใหญ่ค่ะเนื้อ
เส้นใหญ่
ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นผ้าคีริ้ว
ขอดูหน่อยว่ามีเครื่องแน่นขนาดไหนอันนี้เป็นอะไร
อันนี้ผ้าคีริ้ว ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วค่ะอันนี้เนื้อตุ๋น
ผ้าคีริ้ว
ลูกชิ้น มาครบ
มาครบอ่ะ ลองชิมน้ำดูก่อนว่า
วันนี้กินสามเส้นเลยนะ
สามสไตล์สามแบบนะก๋วยเตี๋ยวเรือก็มาแล้วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อแต่เป็นเนื้อน้ำใสนะเนื้อตุ๋น
เนื้อ อร่อยมากแบบ หวานอะน้ำเขาหวานมาก
อืมเขาบอกว่าเจ้านี้เจ้าเก่านะที่นี่ถึงจะเปิดเปิดมาเป็นสาขาหลังสุดเนาะเขาบอกสิบห้าปี
อืม
สาขาเก่าแก่เขาอยู่ที่ เอกมัย เขามีเส้นนวมินทร์ของของพ่อแล้วก็อันนี้
นี่ยังไม่ปรุงนะคะ
ยังไม่ปรุง
น้ำซุปเขาหวานมากหอมมาก
ผมไม่อยากปรุงเลยอ่ะดูแล้วอ่ะ
อืม อร่อย
อร่อย อร่อยจริงอ่ะ
อืม
แต่เขายังไม่ได้ช้อนจะช้อนก่อน เราบ้าง
ไม่ปรุงก็อร่อยนะจริง
เดี๋ยวก่อน ดูที่เส้นเส้นเอาอีกแล้วเส้นดีอีกแล้วครับ
ๆเส้นอีกแล้ว
เส้นดีอีกแล้วครับ
ทำไมกินแต่เส้น
เส้นเล็กคือของโปรด
เส้นเล็กอะคะ
เนี่ยเส้นดีนะ อุ๊ย เหมือน ลืมถ่ายเลยดูดิไปจ้วงของตัวเองนี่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 ลูกชิ้น โอ้โอ้โอ้
เหมือนกันนะ
ไม่เล็กนะครับ อันนี้เราสั่งเป็นเนื้อตุ๋นเนาะ ดูคุณพอคุณพลอยหิวแหละดูแล้วอ่ะ คุณพลอยหิวแหละ
อร่อย
มีครบ นี่ผ้าคีริ้ว โอ้ยชอบอ่ะ เดี๋ยวชิมน้ำบ้าง
อืม
โอ้โห ไม่มากินถือว่าพลาด วันนี้นะ ร้านเด็ดนวมินทร์จริง บอกเลย ใครพลาดคลิปนี้นะ บอกว่าเสียดายแย่
อร่อยอร่อยมาก
ถ้าคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ ปักหมุดตามเรามาได้เลยอะทั้งสามร้านวันนี้ โหแต่ละร้านบอกเลยว่าเด็ด
สุดยอด
คุณพลอย คุณพลอยไม่สนใจเราแล้ว คุณพลอยจะกินแล้วอะ เดี๋ยวเราขอชิมเส้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณพลอยไปกินแล้ว ตอนนี้คุณพลอยแบบจ้วงแล้วนะครับ
อันนี้ขนาดไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
โอ้โหดีมาก น้ำซุปเขาโคตรหวานอะ
ก๋วยเตี๋ยวดีก๋วยเตี๋ยวอร่อยคือไม่ต้องปรุงก็อร่อย
ใช่ อันนี้คือหวานหวานเนื้อเลยนะ น้ำเนื้อมันชุ่มเลยอะ
มันไม่ได้หวานน้ำตาลไม่ได้หวานอะไรนะมันเป็นหวานแบบหวานน้ำซุป
เหมือนเขาเคี่ยวอ่ะ เออเขาเคี่ยวน้ำซุปอ่ะ เขาไปสั่งก่อนเลย โอ้ย ไปสั่งก่อน โอ้ยน่ากินจัง
ไม่ไหน
ไปสั่งก่อน ครับ
นั่งก็ได้
นั่งไหน
หรือว่าตรงนี้
ตรงไหน ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไป
คุณค่ะ
น่าจะเครื่องดื่มอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ ตอนนี้อาหารน่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
มาไว้ละค่ะมีไอศครีมด้วยนะ
อันนี้เป็นขนมหวาน วันนี้ยังไม่ได้กินของหวานเลย กินแต่ของคาว อันนี้เป็นขนมปังปิ้งนูเทลล่า
นูเทลล่า
ไหนให้คุณพลอยชิมบ้าง ชาเขียว
อืม
ตะกี้อะไอ้ที่พยักหน้าน่ะโดนแค่ฟองนม ยังไม่ได้โดนตัวชาใช่ไหม
ชาชาที่พยักหน้าคือชาเขียวเขาหอมมากนะแล้วก็มันมีนมนวลนมแบบหอมอะอร่อยวันนี้อร่อยทุกร้านเลยอะค่ะแถวแถวไหนนะแถวนวมินทร์เหรอ
นวมินทร์จริงๆมันมีของอร่อยอีกหลายร้านนะ แต่ว่าดูดินี่นี่นี่อืมนั่นแหละชิ้นมาเริ่มเลย แล้วนูเทลล่าเขาทาแบบไม่หวงของนะ
อืม
วันนี้นะครับ เราก็จะมาปิดคลิปกันที่ร้านไทม์ครับ หลังจากที่ตะเวนกินมาทั้งหมด
สามร้าน
สาม ร้าน ซึ่งวันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลยทั้ง สาม ร้าน
ใช่
แล้วก็ปิดท้ายด้วยคาเฟ่สวยๆ กาแฟ อร่อย
อร่อยขนมปังก็อร่อยแล้วนี่มันอยู่ในละแวกไหนนะ
นะ ขนมปังอร่อย นวมินทร์
นวมินทร์เนาะ
ถนนนวมินทร์ ซึ่ง เราสามารถขับรถ วนหาของกินได้
ใช่ใช่แต่แต่แต่ที่นี่มีแต่ของอร่อยนะจริงๆใช่
ก็สำหรับใครที่อยากตามหาของอร่อย แล้วก็มีโอกาสได้มาเส้นถนนนวมินทร์เนาะ เราก็อยากแนะนำทั้ง สาม ร้านที่เราพามากินกันในวันนี้
อืม ใช่ใช่
นะครับ ตอนนี้ก็เข้าคอนเซปต์ของรายการเรากินปลดซิปเพราะตอนนี้
กิน ซิป
ซิปแล้วนี่นี่ก็ซิปแล้ว
ซิปไม่แตกแต่กระดุมแตกค่ะ
ซิปไม่แตกแต่กระดุมจะแตกแล้ว
แตกแล้ว
ครับ
แต่กินหมดทุกร้านจริงๆวันนี้กินหมดทุกร้าน
ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมา
ใช่
ถึงตอนนี้เนาะ แล้วสำหรับใน อี พี หน้าเราจะพาไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม และกดแชร์ให้พวกเราด้วย แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปเที่ยวไปกินกันอีก แล้วพบกันใหม่ใน
ใช่
อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย คำสุดท้ายแล้วเฮียจานจริง
เกียร์จานจริงค่ะ
มาแล้ว
อร่อยช่วง
อร่อยจริง อร่อยเคลียร์จาน
อ่า
อืมวันนี้แบบ
อ่ะเคลียร์จานจริงค่ะ
อืม
เอาหลอดไหมคะ